I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมก็กราบสวัสดีเรื่องกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ช่องป๋าปอนนะครับทุกคน ก็โอเคนะ วันนี้ผมก็มาอยู่กันในช่องป๋าปอน PG นะครับนะอ่ะโอเค รู้เรื่องนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมต้นไม้นะครับนะ <laughs> มาต้นมะม่วงนะครับล่วงหน้าบ้านนะครับนะ อ่ะโอเคนะครับ วันนี้ก็พาทุนมา 1,200 นะครับนะ แบบเบาๆนะครับ จากกันแบบ ไม่อะไรเยอะแยะมากมายนะครับนะอ่ะโอเคนะ รู้เรื่องนะครับผมอ่ะโอเค ก็จะไปเบส10แล้วการซื้อไป750นะครับผม อ่ะโอเค ก็ มาหมุนนะครับ จนกว่าจะ หมุนจนกว่าจะเลิกหมุนนะ อ่ะโอเคนะครับผม สวยงามครับ รู้สึกว่าจะลงแบบว่า ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเหลือเกินนะครับนะ โอเค ใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับ อย่าลืมนะฝากกดติดตามด้วยนะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ โอเคนะครับผม รอดนะครับ ต้องการซองสีทองนะครับนะสัก 2-3 ซองนะทุกคนนะ โอเคนะครับ ไหลไปขอยาวๆหน่อยว้าวุ่นเลยนะ อย่างนี้ว้าวุ่นเลยนะซองสีทองไม่มาเลยนะวัยรุ่นนะมาแค่1ซองนะครับผม เกินไปวะนะ มาอีกได้ไหม เรียบร้อยไม้แรกนะครับโอ้โหดีนะซื้อไป750โอ้โห หัวจะปวดนะครับ อ่ะโอเคนะครับไม่เป็นไร ซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ750เหมือนเดิมนะวัยรุ่นเอ้ย อ่ะไปดูกันเลยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับอย่าลืมนะฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ มาสองมาไวเว้ยรอบนี้เว้ย แบบนี้ก็ว้าวุ่นกันเลยทีเดียวนะครับสวยงามจัดนะครับวัยรุ่นจ๋า อ่ะโอเค โอเคนะครับขอสวยๆนะฮะ อ่ะยาวไปนะครับผมวัยรุ่น โอเคนะครับโอ้เหมือนจะตึงๆนะจริงๆนะโอ้โห115โอ้เธอหวานใจ ครับนะครับนะ โอ้โหอะไรกับเนี่ย อ่ะโอเคนะครับทุกคนเราพาทุนมาเท่าไหร่วัน 1,000 กว่านะ จะไปต่ออีกสักไม้แล้วกันมา มัน ยังไงวะเนี่ย จะแตกก็ไม่แตกนะครับทุกคนนะมา จังทีมันต้องซ้ำนะครับนะจังทีมันต้องซ้ำ ไปเบิ่งกันเลยนะครับนะ อ่ะโอเคนะครับซองเหลืองมาไว้เหมือนเดิมนะครับนะ ก็ยังไม่ได้กดติดตามนะครับอย่าลืมนะฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับนะ อ่ะโอเคโอเค โอ้โห อะไรครับเนี่ย <laughs> หัวจะปวดนะครับ โอเคนะครับผม โอ้โห ยาวไปครับ ขออีกหนึ่งรอบได้ไหม ขออีกหนึ่งรอบ อย่าเพิ่งหยุด อย่า เอ้ย สวย โอ้โห โอเคนะครับ รอบนี้มีซองสีทองมา2ซองนะครับนะ ซื้อเบียด20ด้วยนะฮะ ว้าวุ่นกันเลยทีเดียวนะครับผม โจะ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 นะครับ ไหลไปลูก ไหลไปลูกจ๋านะครับ คูณไหลไป อย่าเพิ่งหยุดนะครับนะสำหรับตัวคูณนะฮะวัยรุ่น โอเค ถึง200ยังว่าคูณเกือบ200นะครับ จังหวะนี้ทุกคนเอาเรื่องนะฮะ ขออีก ขออีก โอ้โห โอเคนะครับ มี20ก็หลายอันอยู่นะทุกคนนะ อย่าเพิ่งหยุดนะขออีกรอบได้ไหม ขอละ ขอละ สวยงามครับผมเอาเต็มกระเบลนะครับนะหมุนไป หมุนไป ไหลไป แจกไปนะฮะ โอ้โห ถือว่าสุดกันเลยทีเดียวนะครับนะ มาอีกแล้วนะครับผม ยังไม่ยอมหยุดกันเลยทีเดียวนะครับ โอ้โห วัยรุ่นจ๋าดูมาดีเต็มกระเบลนะครับงานนี้นะ เมื่อกี้กล่าวว่าจะไม่ไปต่อแล้วเมื่อกี้เอาจริงนะ โอ้ยเป็นไงซื้อเบส20นะครับ มาเฉยเบส10แม่งไม่แตกนะครับวัยรุ่น แต่ก็ได้อยู่นิดๆหน่อยๆนะครับ มาอีกแล้วเหรอ โอ้โห คือถ้ามาอีกรอบแล้วแม่งสุดเลยจริงๆ ขออีกรอบได้ไหม <laughs> ขออีกรอบนึง รอบเดียว รอบเดียวไม่เกี่ยวใคร โอ้โห โอ้โห คูณ300กว่านะทุกคน เต็มกาลาเบลนะครับงานนี้ มับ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 ปับเข้าไป334เต็มคาราเบล ของแท้ ของแท้ ของแท้นะครับนะ โอ้1,600นะครับ ว่านเจี๊ยบนะครับผมวัยรุ่น ก็โอเคนะครับ มันจัดนะครับคลิปนี้นะ ก็ไม่ไปต่อดีกว่าเนาะ เดี๋ยวมันจะโดนเอานะครับ ก็โอเคนะ ตามนั้นขอตัวลาไปก่อน หวานเจี๊ยบวัยรุ่นเอ้ย